ตำรวจนักสืบผู้ต้องมาพบกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่โผล่มาทุก เก้า ปี โดยเหยื่อทุกรายจะมีรอยถูกแทงที่หลังคอ แถมฆาตกรยังรู้จักกับเขาเป็นอย่างดี เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้ใน In the Shadow of the Moon ย้อนรอยจันทรคราสในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ถึงแม้มันจะเป็นการกดเล็กๆของเพื่อนๆ แต่ก็มีความหมายกับพวกเรามากครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด อยู่ๆ ก็มีคนเสียชีวิตจากอาการเลือดไหลไม่หยุดจากทางตา ปาก จมูก และหู ไม่ว่าจะเป็นนักเปียโน คนทำอาหาร คนขับรถเมล์ และในเวลาเดียวกัน ก็ได้มีหญิงสาวใส่ฮู้ดสีฟ้า วิ่งหนีไปปะปนกับฝูงชน เจ้าหน้าที่ตำรวจโทมัส โดนตามออกไปยังที่เกิดเหตุ เขาเลยลาภรรยาที่กำลังท้องอยู่ออกไปทำงาน คู่หูของโทมัสได้มารับเขาที่หน้าบ้าน พวกเขาตรวจดูศพและพบว่าศพของคนขับรถเมล์นั้นมีเลือดตกในอย่างหนัก และมีเศษสมองตกอยู่บนพื้น โดยทุกศพจะมีรอยแผลเหมือนรอยโดนแทงสามจุดที่ด้านหลังคอ นักสืบโฮลต์เป็นหัวหน้าคดี ซึ่งเขาคือพี่ชายของภรรยาโทมัส เขาได้ไปให้สัมภาษณ์ว่ากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ ต่อมาโทมัสและคู่หูก็ได้มาที่โรงพยาบาลที่ส่งศพมาชันสูตร หมอบอกว่าที่ด้านหลังคอนั้นเป็นแผลถูกเข็มแทง ซึ่งลึกมากจนมีผลกับสันหลังเลยทีเดียว ส่วนสารที่พบในศพก็เป็นไอโซโทปที่ไม่เสถียร ซึ่งทางห้องแลบนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันคือสารอะไร โทมัสและคู่หูได้ไปหาอะไรมาทาน โทมัสได้แวะซื้อสร้อยข้อมือเส้นหนึ่งกลับไปฝากภรรยา ต่อมาโทมัสและคู่หูก็ได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวถูกทำร้ายโดยแรงกระแทกที่ต้นคอ และที่ต้นคอของเหยื่อก็มีจุดกลมสามจุดเล็กๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอาการเลือดออกและเธอยังไม่ตาย โทมัสและคู่หูจึงรีบไปหาเธอที่ผับทันที หญิงสาวคนนั้นได้บอกว่าคนที่ทำร้ายเธอเป็นผู้หญิงใส่ฮู้ดสีฟ้า และมือซ้ายนั้นเปื้อนเลือด ต่อมานักสืบโฮก็ได้มาถามเธอบ้าง เธอจึงเล่าให้นักสืบฟังอีกครั้ง ว่าเธอกำลังเต้นแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาชนเธอจนล้มลง แล้วเอาบางอย่างทิ่มใส่คอของเธอทันใดนั้นเอง เธอก็มีอาการเลือดไหลออกมาจากตาจมูกและปากและเสียชีวิตลง เมื่อได้ข้อมูลดังกล่าวมา ตำรวจได้ออกไล่ล่าหญิงสาวใส่ฮู้ดสีฟ้า ขณะที่โทมัสและคู่หูกำลังตามหาผู้ต้องสงสัยอยู่นั้น หญิงในฮู้ดสีฟ้าก็มาปรากฏตัวต่อหน้ารถของพวกเขา พวกเขาจึงวิ่งไล่ตามเธอลงไปในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินพร้อมทั้งตามกำลังเสริมมาช่วยปิดทางออกจากสถานี เมื่อโทมัสลงมาที่ทางรถไฟใต้ดิน เขาก็ได้พบกับอุปกรณ์ที่เธอใช้แทงคอเหยื่อ และในเวลาเดียวกันก็มีวิทยุติดต่อมาที่รถตำรวจของโทมัสว่าเมียของเขากำลังจะคลอดแล้ว แต่ขณะนั้นไม่มีคนอยู่บนรถ โทมัสวิ่งไล่ตามหญิงฮู้ดสีฟ้าไป เมื่อตามเธอทัน เขาก็ยกปืนจ่อไปและบอกให้เธอนอนลงไปกับผืน เธอบอกว่านี่คือจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น และบอกว่ายินดีด้วยนะที่คุณได้ลูกสาว นอกจากนั้น เธอก็ได้ขอโทษเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคู่หูของเขา ระหว่างที่เขากำลังจะจับกุมเธอ เธอก็ขัดขืน พวกเขาต่อสู้กัน เธอได้หยิบกุญแจมือของโทมัสมาตรึงเขาไว้กับเก้าอี้ ก่อนที่จะเดินจากไป เธอหันมากล่าวกับเขาว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่แต่โทมัสก็ได้เอาอุปกรณ์นั้นแทงใส่ต้นขาของเธอทำให้เธอเซไปและโดนรถไฟชนตายหลังจากเหตุการณ์เสร็จสิ้นเพื่อนตำรวจก็มาบอกโทมัสเรื่องเมียของเขาคลอดลูกเขาจึงรีบไปที่โรงพยาบาลคู่หูได้ตามมาบอกว่าหญิงฮูดฟ้านั้นไม่มีข้อมูลรอยนิ้วมือบัตรประชาชนพบเพียงแต่กุญแจและขอปืนเขาไปตรวจสอบเนื่องจากพบกระสุนฝังอยู่ในมือของหญิงฮูดฟ้านั้นซึ่งตรงกับปืนของเขาแต่โทมัสยืนยันว่าเขาไม่ได้ยิงปืนเลยจากนั้นพยาบาลก็เข้ามาแจ้งโทมัสว่ามีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นกับเมียของเขามีรกลอกตัวก่อนกำหนดทำให้ภรรยาของเขาเสียชีวิตแต่ลูกสาวของเขานั้นปลอดภัยเก้าปีต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ได้มีข่าวว่ามีกลุ่มผู้ประท้วงมารวมตัวกันเพื่อให้มีการตรวจสอบคดีการตายของสาวปริศนาฮูดฟ้าที่ไม่มีการระบุตัวตนซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงคิดว่าเป็นความผิดพลาดของตำรวจฟิลาเดลเฟียตำรวจนั้นไม่เคยเปิดเผยว่าทำไมถึงมีการฆาตกรรมวันที่เกิดคดีก็คือวันที่ลูกสาวของโทมัสเกิดเขาได้ให้ของขวัญเธอเป็นสร้อยข้อมือจากนั้นก็พาเธอไปเคารพสุสานของแม่ของเธอแต่ก็ต้องแปลกใจที่หลุมศพนั้นมีดอกไม้วางอยู่ก่อนหน้าแล้วต่อมาก็ได้มีโทรศัพท์มาแจ้งโทมัสว่าเกิดคดีแบบเดียวกับเมื่อเก้าปีก่อนอีกแล้วโทมัสจึงได้มาที่เกิดเหตุพร้อมกับลูกสาวโดยศพรายนี้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยซึ่งที่ต้นคอของศพนั้นก็มีรอยสามจุดเหมือนคดีเมื่อเก้าปีก่อนบนโต๊ะของศพมีหนังสือของแอนดรูว์แจ็กสันชื่อ Frontier Life วางอยู่นักสืบโฮก็มาที่เกิดเหตุเช่นกันต่อมาก็มีเจ้าหน้าที่เรียกโฮและโทมัสไปดูกล้องวงจรปิดซึ่งผู้ต้องสงสัยก็ดูคล้ายกับผู้ก่อเหตุเมื่อเก้าปีก่อนโทมัสจึงไปรื้อหลักฐานเมื่อเก้าปีก่อนมาดูอีกครั้งโทมัสบอกคู่หูของเขาเกี่ยวกับเรื่องที่สถานีรถไฟใต้ดินว่าหญิงฮูดฟ้านั้นรู้เรื่องของเอมี่ลูกสาวของเขาและบอกว่าเราจะได้พบกันอีกหลังจากเธอตายพวกเขาก็คิดว่าคดีนั้นจบแล้วแต่ตอนนี้โทมัสคิดว่าเราจะต้องสานต่อหลักฐานกันแล้วโทมัสจึงได้เอากุญแจไปให้ฝ่ายตรวจสอบระหว่างนั้นก็ได้มีศพลักษณะเดียวกันอีกสามศพและตำรวจก็ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนในการหาตัวผู้ต้องสงสัยโทมัสได้ปริ้นภาพจากกล้องวงจรปิดมาดูและเห็นว่าเธอบาดเจ็บที่มือซึ่งข่าวนี้ไม่ได้แพร่งพรายออกไปจึงไม่น่าจะใช่ผู้เลียนแบบพฤติกรรมโทมัสคิดว่าเธอต้องเป็นคนเดียวกันกับเมื่อเก้าปีก่อนต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มาบอกว่ากุญแจนั้นเป็นกุญแจเครื่องบินฟาลคอนหนึ่งหกศูนย์ซึ่งผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ซึ่งเริ่มใช้เมื่อปีที่แล้วแต่ว่าโทมัสได้กุญแจนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด โทมัสและคู่หูจึงได้เดินทางไปที่สนามบินที่มีเครื่องบินรุ่นนี้ก่อนออกไปได้มีคนมาหาโทมัสซึ่งเขาชื่อว่านาวินราวเป็นนักจิตวิทยาเขาบอกว่าการปรากฏตัวของฆาตกรทั้งสองครั้งเกิดขึ้นในช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกที่สุดซึ่งห่างกันทุกเก้าปีเรียกว่าซูเปอร์มูนหรือพระจันทร์สีเลือดเมื่อวงโคจรของดวงจันทร์มาถึงจุดจุดหนึ่งแรงดึงดูดของโลกจะทำปฏิกิริยากับโพรงแม่เหล็กไฟฟ้า และสร้างสะพานขึ้นเพื่อเชื่อมไปยังอีกที่หนึ่ง แต่ทั้งโทมัสและคู่หูก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ เมื่อพวกเขามาที่สนามบิน โทมัสรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ จึงได้แอบส่งสัญญาณกับผู้คุมโรงเก็บเครื่องบิน จึงรู้ว่ามีหญิงฮูดฟ้าซ่อนตัวอยู่ จากนั้นเธอก็ออกมาจากที่ซ่อนและจี้ปืนใส่โทมัส ซึ่งเธอก็คือหญิงเมื่อ เก้า ปีที่แล้วจริงๆ เธอได้สั่งให้ผู้คุมโรงเก็บเครื่องบินมัดมือโทมัส โดยก่อนหน้านั้น โทมัสได้แอบใช้โทรศัพท์โทรหาคู่หูของเขา ทำให้คู่หูได้ยินบทสนทนาและเข้ามาช่วย หญิงฮูดฟ้าจึงได้ยินคู่หูของโทมัสตาย และจับตัวโทมัสขึ้นเครื่องบินไปพร้อมเธอ เธอบอกโทมัสว่าเขาต้องหยุดไล่ล่าเธอ ที่เธอทำทุกอย่างนี้มันมีเหตุผล เธอช่วยเหลือผู้คนอยู่ โทมัสถามว่าเธอรอดตายได้ยังไง เธอตอบว่าทุกๆ เก้า ปี เมื่อพระจันทร์ครบรอบเธอจะกลับมาได้ จากนั้นเธอก็ผลักโทมัสให้ตกลงจากเครื่องบิน และเมื่อโทมัสว่ายน้ำขึ้นมาบนฝั่งก็พบว่าเครื่องบินนั้นได้กลายเป็นซากไปแล้ว แต่ก็ไม่มีศพของหญิงสาวฮูดฟ้า โฮลต์ได้ให้เจ้าหน้าที่ตามหาร่องรอยของเธอแต่ก็ไม่พบอะไร ปี สองพันหก โทมัสได้ขุดสุสานของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฮโร เขาตายไปเมื่อ สิบแปด ปีก่อน และพบว่าที่กระดูกสันหลังส่วนคอก็มีรอยจุดสามจุด ซึ่งในข้อมูลระบุว่าแฮโรตายจากการเสพยาเกินขนาด จากนั้นโทมัสก็มาที่บ้านของแฮโร ซึ่งขณะนี้เมียของเขาอาศัยอยู่ เพื่อถามเธอเกี่ยวกับสามีของเธอ เธอได้นำเอกสารผลงานต่างๆของแฮโรมาให้เขาดู มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องการแบ่งแยกชนชั้น นอกจากนั้นก็มีรูปคู่แฮโรกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเฮเธอร์ เป็นแฟนเก่าของเขา พร้อมทั้งมีบทความที่เขาเขียนเกี่ยวกับการผลักดันการเคลื่อนไหวของอเมริกา ที่ถูกส่งออกไปทั่วโลก โดยแนบไปกับหนังสือต่างๆ และมีคนสนับสนุนแนวคิดนี้มากมาย และเธอได้มอบรายชื่อคนที่แฮโรติดต่อให้กับโทมัส โทมัสเห็นที่อยู่ในรายชื่อติดต่อว่าอาเชอร์ดาว ซึ่งตรงกับที่อยู่ของเหยื่อในคดีเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด จากนั้นโทมัสก็โทรหาโฮลต์เพื่อให้เขาช่วยสืบหาที่อยู่ของเฮเธอร์ แล้วเขาก็มารับลูกที่โรงเรียน แต่ความสัมพันธ์ของเขากับลูกสาวนั้นดูห่างเหิน เพราะโทมัสไม่ค่อยมีเวลาให้เธอเท่าไหร่ โทมัสได้นัดโฮลต์มาคุย เขาบอกว่าเขาเจอเหยื่ออีกรายหนึ่งแล้ว ซึ่งอยู่นอกเขตของเรา เขามีชื่อว่าแฮโร เขามีกลุ่มติดอาวุธเพื่อจุดประสงค์ Real American Movement อยากนำประเทศกลับไปสู่คนรักชาติที่แท้จริง และเอารายชื่อคนที่แฮโรติดต่อให้โฮลต์ดูด้วย ซึ่งสองในสี่ของเหยื่อเมื่อปี เก้าเจ็ด ก็อยู่ในรายชื่อนั้น รวมถึงเหยื่อทุกคนในปี แปดแปด นี่คือความเชื่อมโยงของเหยื่อทุกคน และทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวหัวรุนแรง และโทมัสคิดว่าไอโซโทปที่ฉีดเข้าไปนั้น ก็คือการฆ่าคนจากระยะไกลแบบไฮเทค โทมัสยังพูดถึงทฤษฎีสะพานวิถีดวงจันทร์ที่นาวินราวเป็นคนบอก เขายังให้เหตุผลต่อว่าเขาเห็นหญิงฮูดฟ้าถูกรถไฟชน แล้ว เก้า ปีต่อมา เธอก็กลับมาฆ่าได้ ซึ่งเวลาของคนปกตินั้นเดินไปข้างหน้า แต่เวลาของเธอนั้นน่าจะเดินย้อนหลังทีละทศวรรษ ดังนั้นเรื่องเมื่อปี เก้าสิบเจ็ด ตอนนั้นเธอยังไม่ตาย และเธอรู้เรื่องของโทมัสดีทุกอย่าง เธอฆ่าคู่หูของเขา และวันนี้ก็ครบรอบที่เธอจะกลับมาอีก แต่โฮก็ไม่เชื่อเรื่องที่เขาพูด โทมัสเอารูปเมียของแฮโรออกมาและบอกว่าเฮเธอร์เป็นแรงดลใจของแฮโร เขาอยากให้โฮลต์ช่วยตามหาที่อยู่ของเธอ แต่โฮลต์ก็ไม่ยอม โทมัสเลยทำท่าเศร้าว่าจะไปพบจิตแพทย์แล้ว แล้วก็สวมกอดกัน ซึ่งในตอนนั้น โทมัสก็ได้แอบขโมยตราตำรวจของโฮลต์มา และอ้างชื่อของโฮลต์เพื่อขอที่อยู่ล่าสุดของเฮเธอร์ เมื่อได้ที่อยู่มาเขาก็ได้ไปที่บ้านของเฮเธอร์ แต่กลับพบว่าเธอได้นอนกลายเป็นศพอาบเลือดไปแล้ว จากนั้นหญิงฮูดฟ้าก็ได้กระโดดลงมาจากชั้นสอง โทมัสไล่ยิงเธอจนเธอได้รับบาดเจ็บที่มือ เธอนั้นขับมอเตอร์ไซค์หนีไป โทมัสจึงได้ยึดรถของคนแถวนั้นแล้วขับไล่ตามเธอไป โทมัสไล่ตามเธอไปจนถึงชายหาด เธอได้หนีเข้าไปในท่อน้ำที่ริมหาด โทมัสตามเข้าไปแต่พบว่าเธอนั้นอยู่ในแคปซูล จากนั้นเธอก็ได้หายตัวไป เมื่อโทมัสออกมาจากท่อก็ได้เจอกับโฮลต์ เขาบอกว่าเขาเป็นคนยิงเธอที่มือเอง แต่พวกเรายังต้องรอเจอเธอในอีก เก้า ปี โดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การจับตามองของนาวิน ปี สองพันสิบห้า นาวินได้มาที่แลบของเขา เขาได้ฉีดไอโซโทปเข้าไปในหมูทดลอง สาม ตัว และได้ทดลองทำการปลิดชีพออนไลน์ ซึ่งก็ทำได้สำเร็จทั้ง สาม ตัว ซึ่งมันก็คือโคโรนอลไอโซโทปที่มีไว้สั่งการสังหารจากในอนาคต ในขณะนั้น โทมัสก็ได้มาดักรอที่หน้าท่อน้ำที่หญิงฮูดฟ้าจะมาปรากฏตัว เอมี่ ลูกสาวของเขาก็ได้โทรมาหาโทมัสว่าอยากให้พ่ออยู่กับเธอในตอนที่เธอคลอด แล้วเขาก็โดนนาวินราวจับตัวไปในขณะนั้นเอง โทมัสได้บอกให้นาวินปล่อยเขา ไม่อย่างนั้นหญิงฮูดฟ้าจะไปฆ่าคนอีกหลายคน แต่นาวินบอกว่าการเปลี่ยนแปลงโลกนั้นเป็นงานที่ต้องหลั่งเลือด นาวีนจะพาเขาไปอยู่ในที่ปลอดภัยสักสองสามวันแล้วก็จะปล่อยตัว และจากการที่โทมัสตามสืบเรื่องนี้ทำให้นาวีนรู้ว่าเธอคือผู้กอบกู้ และนาวีนได้พัฒนาเทคโนโลยีที่เธอกำลังใช้อยู่ เธอนั้นฆ่าคนเพื่อลบล้างสงครามกลางเมืองอเมริกา เธอได้ฆ่าผู้ที่จะเป็นผู้นำฝ่ายใต้และฝ่ายเหนือทุกคน และผู้คนที่ทำให้พวกเขาเป็นอย่างที่พวกเขาเป็น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ไล่ฆ่าไปเรื่อยๆทีละคนทีละคน จนกระทั่งย้อนกลับไปถึงคนที่แก้ปมทั้งหมด ก็จะเปลี่ยนอนาคตได้ แต่ในตอนนั้นเอง โทมัสก็ได้แย่งปืนจากนาวีน และต่อสู้กันในรถจนรถคว่ำ ทำให้โทมัสหนีออกมาจากรถนาวีนได้สำเร็จ และแล้วก็ถึงเวลาที่หญิงฮูดฟ้าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อเธอออกมาจากท่อน้ำริมชายหาดก็พบว่าโทมัสได้ดักรอเธออยู่แล้ว เธอบอกว่าถ้าโทมัสฆ่าเธอ โลกที่เขารู้จักก็จะจบลงในเวลาอันสั้น โทมัสได้เอาปืนจ่อเธอ แต่เธอบอกว่าเขาจะไม่ฆ่าเธอ เพราะเธอรู้จักเขาดี เขาคือคนที่บอกให้เธอทำงานนี้ และเขาช่วยเธอในวันที่เธอเกิด จากนั้นเธอก็เอาสร้อยข้อมือของแม่เธอให้โทมัสดู ซึ่งมันก็คือสร้อยข้อมือที่เขาซื้อให้เอมี่ นั่นแปลว่าหญิงสาวฮูดฟ้าก็คือหลานของเขาซึ่งมีชื่อว่าอาญา นั่นทำให้โทมัสรู้แล้วว่าเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนเขาได้ลงมือฆ่าหลานของตนเอง และโทมัสได้รีบบอกให้เธอกลับไปหยุดเขาซะ แต่หญิงฮูดฟ้ากลับตอบว่าเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นไปแล้ว การเดินทางผ่านกาลเวลาเป็นการเดินทางเที่ยวเดียว และเธอจะกลับไปไม่ได้จนกว่าภารกิจจะสำเร็จลุล่วง เธอจึงบอกให้โทมัสกลับบ้าน และไปดูแลเอมี่และดูแลเธอให้ดี จากนั้นเธอก็ได้จากไป แล้วหนังก็เฉลยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนั้นอาญามีอายุ เก้า ขวบ แต่มีคนเอาระเบิดใส่รถ และก่อระเบิดในย่านดาวทาวน์ทำให้มีคนตายไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในวันแรก และอีกหลายล้านคนตายในสงครามกลางเมืองที่ตามมา เสียงที่ก่อให้เกิดความเกลียดชัง ส่งผลต่อผู้คนตัวเล็กๆที่ไม่เกี่ยวข้องกัน และจากรอยแตกแยกเล็กๆเหล่านี้ ก็ค่อยๆบานปลายกลายเป็นการแบ่งแยกที่ยิ่งใหญ่ พวกเธอได้พบทางที่จะลบล้างความเสียหายนี้ โดยการย้อนกระแสเวลา เพื่อทำลายทุกจุดเหล่านั้นไม่ให้เชื่อมต่อกัน และนั่นจะทำให้ยับยั้งสงครามกลางเมืองไว้ได้ ตัดกลับมาที่โทมัส เขาได้กลับมาหาเอมี่ทันตอนที่เธอคลอด และได้สอนการใช้ชีวิตให้หลานของเขาเป็นนักสู้ และภาพก็ฉายให้เราเห็นว่าภาพตึกรามบ้านช่องที่เคยถูกทำลายนั้น มันค่อยๆย้อนคืนกลับมาเป็นปกติ นั่นแปลว่าการเสียสละของอาญานั้นประสบความสำเร็จ สรุปว่าอาญานั้นได้ย้อนเวลามาเพื่อหยุดสงครามกลางเมือง โดยการฆ่าผู้คนที่จะเป็นผู้นำหัวรุนแรง หรือผู้ที่ปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยก โดยเส้นเวลาของโทมัสนั้นไปข้างหน้า แต่ของอาญาเป็นการย้อนไปข้างหลัง ซึ่งเธอย้อนเวลาได้ทีละ เก้า ปี และในแต่ละปี เธอก็จะออกไล่ฆ่าคนที่เกี่ยวข้อง แต่ก็โดนขัดขวางด้วยตาของเธอเอง ทำให้ตอนต้นเรื่องนั้น อาญาก็มีแผลที่ถูกยิงมาแล้วในอนาคต แต่ถ้าคิดดีๆแล้ว โทมัสก็ไม่ต้องเสียใจไปใช่ไหมครับ เพราะการทำแบบนี้ก็จะเกิดเส้นเวลาใหม่ ที่สงครามกลางเมืองนั้นไม่ได้เกิดขึ้น และอาญาก็ไม่ต้องย้อนเวลากลับมาจนเสียชีวิต โดย In the Shadow of the Moon ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดสอง คะแนน และได้รับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศเน่าจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ